ครับคุณนภาพรครับ
ค่ะ วันนี้ตลาดช่วงบ่ายก็ติดลบไป สี่ จุดนะคะ มีมุมมองสั้นๆยังไงคะสำหรับตลาด
ครับ อืม ถ้ามุมมองผมนะ
ค่ะ
ผมไม่รู้จะถูกใจคนฟังหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมมองว่าดูจากทรงแล้วเนี่ย
อืม
ทรงของเซตแล้วเนี่ย ผมกำลังคิดว่า รอบนี้เราอาจจะเห็นต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ
นะครับ
นะคะ
โดยประมาณนะครับ ที่ผมมองไว้เนี่ย
อืม
มีโอกาสจะลงมาปิดแกปนะครับ
ค่ะ
ตรงประมาณ หนึ่งสี่สามห้า นะฮะ คือผมมองงั้นนะ หนึ่งสี่สามห้า
ค่ะ
ก็แล้วแต่นักลงทุนท่านพิจารณาเอานะฮะ
อ๋อ อันนี้ทางเทคนิคเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม
ทางเทคนิคครับ
ค่ะ
นะฮะ ผมดู indicator หลายตัวที่เกี่ยวข้องกับ Fund Flow Out ซึ่งฝรั่งขายภูมิภาคนี้เยอะครับ
อืม
ต่อเนื่องมาหนึ่งเดือนเต็มๆแล้วนะฮะ
ค่ะ
ยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับ
อ
แล้วก็
ื ม
Dollar Index วี ไอ เอ็กซ์ Index วี ไอ เอ็กซ์ ไม่เท่าไหร่ Dollar Index เนี่ย ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าตอนนี้ ตอนนี้การลงทุนเนี่ยกลับไปซื้อดอลลาร์กันเยอะ
อ
นะคืรับซื้อหุ้นในภูมิภาคนี้น้อยลง
ม
ผลตอบแทนพันธบัตรอเมริกาทั้ง สิบ ปี สิบห้า ปี สิบ ปี สามสิบ ปี สูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากในประเทศไทยเท่าตัวแล้วครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นสัญญาณที่แสดงให้เห็นว่าเม็ดเงินมันมีโอกาสที่จะออกไปต่อนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ระมัดระวังนิดนึง
ค่ะ ระมัดระวังกัน
หุ้นที่ผมให้วันนี้เหมือนกับจะเคยให้คุณนภาพรไป
ตัวไหนเอ่ย
นะครับ ตัวนี้ก็คือตัว ทีโพลี
<laughs> ทีโพลี
เหมือนจะเคยให้ไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
ทีโพลีค่ะ
ไม่เป็นไร ผมอธิบายให้ฟังว่าตัว ทีโพลีที่ให้วันนี้เนี่ย คือผมมองว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่นักลงทุนน่าจะถือระยะปานกลางนะครับ
ค่ะระยะกลาง
เหตุผลการถือระยะปานกลางเอาที่ราคาก่อน ราคา ทีโพลีเนี่ยปัจจุบันนี้เป็นราคาที่อยู่ในโซนเรียกว่าอยู่ในโซน bottom ในรอบสองปีนะครับ
ค่ะ
เขาเคยสูงประมาณแปดบาทครับ ตรงนี้อยู่สามบาทสี่สิบ สามบาทสี่สิบกว่าตรงเนี้ยมันลงมาร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์
สี่สิบ อืม
เพราะว่าผลประกอบการก็ไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ในช่วงปีที่ผ่านมา
อืม
แต่ว่าตั้งแต่ไตรมาสสามที่ผ่านมาเริ่มโชว์กำไรแล้ว แล้วก็จะเริ่มกำไรดีขึ้นตั้งแต่ไตรมาสสี่เป็นต้นไป
ค่ะ
เพราะว่างานในมือของทีโพลีตอนนี้มีเกือบแปดพันล้านนะครับ ถือว่าดีแล้วครับ
อืม
เพราะฉะนั้นนักวิเคราะห์ประเมินว่าในปีหน้าทีโพลีกำไรเยอะนะกำไรเยอะจากเรื่องของตัวธุรกิจรับเหมา ธุรกิจโรงไฟฟ้าในมือ
ค่ะ
นะครับ ก็ถือว่าดี เพราะฉะนั้นราคาที่อยากให้ขึ้นของทีโพลีเนี่ยจึงเป็นราคาที่น่าสนใจต่อการเข้าสะสม อันนี้ยังไม่นับมูลค่าเพิ่มนะฮะ มูลค่าเพิ่มที่เขาถือใน ที พี ซี เอส เนี่ยประมาณ ห้าร้อยกว่าล้านนะครับ ยังไม่นับตรงนี้เลย เพราะฉะนั้น ทีพี
อ๋อ
ซี เอส เนี่ยในปีหน้ากำไรเท่าตัวนะครับ ที พี ซี เอส ปีหน้ากำไรเกือบห้าร้อยล้านครับ
ค่ะ
มันแปลว่ากำไร ที พี ซี เอส ปีนี้ประมาณสองร้อยกว่าล้าน ปีหน้ากำไรประมาณห้าร้อย เพราะเท่ากับว่าตัว ทีโพลีจะรับรู้มูลค่าเข้ามาจาก ที พี ซี เอส ปีหน้าอีกเท่าตัว
อืม
ผมจึงมองว่าตัว ทีโพลีจึงเป็นตัวที่ราคาตรงนี้ไม่แพง นี่ตัวเหตุผลนะครับ
ค่ะ
สะสมได้สะสมไปนะครับ ถ้าไม่มั่นใจเก็บทีละเล็กทีละน้อยครับ เพราะราคาผมว่ายังถูกนะฮะ
ตรงราคานี้เลยนะคะ
แถวนี้นะครับ แถวนี้นะครับ
อืม
นะเพราะว่าราคาตรงนี้เป็นโซนที่ผมเรียกว่าเป็นโซนที่โซนไม่แพงนะฮะ
ค่ะ
ตัว ทีโพลีเนี่ยในรอบประมาณสัก ตั้งแต่กุมภาพันธ์มาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย ราคาโลอยู่ประมาณแบ่งตัวอยู่ประมาณสามบาท ถึงประมาณสามบาทเจ็ดสิบเองนะ สามบาทถึงสามบาทเจ็ดสิบ
อื
ถ้ามันทะลุสามบาทเจ็ดสิบไปนี่นะครับ
ม
มันไปเลยครับ นะฮะถือเป็นแนวต้านสำคัญเพราะผมว่าตรงนี้ลุ้นตรงนี้ซื้อตรงนี้ลุ้นไปถึงสามบาทเจ็ดสิบ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้นขายครึ่งหนึ่งถ้าผ่านสามบาทเจ็ดสิบขึ้นไปปล่อยไหลเลย นะครับปล่อยปล่อยให้มัน
ผ่าน
break out ขึ้นไปเลย
เจ็ดสิบ
น่าสนใจ
อือหือ
นะครับ ติดไม้ติดมือไปครับทีโพลีนะครับ
ค่ะ
แนวต้านช่วงสั้นครับ ก็คือ สามจุดเจ็ดศูนย์ ครับ แนวหลุดนะครับ
สามจุดเจ็ดศูนย์
ถ้าเกิดหลุด สามจุดสามหก หนีครับ
สามจุดสามหกคัดนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคก็
ก็ฝากทีโพลีครับสะสมไป
ได้ค่ะ พี่เด็กแนวขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคุณ